สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับผมพี่อยู่ในรายการ PUP Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยอ่านชื่อทีหลัง โอ้บริษัทเดียวกับไอ้กี้เบิร์ดด้วยดีไง บัต อะไรบัตไทยไบเหรออ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ จะบอกให้นะครับ โอเคมันให้เล่นยังไงอ่ะผมก็เพิ่งโหลดมาเหมือนกัน ไหนผมจะไปข้อมัน ผมก็เพิ่งโหลดนะ มาถึงแล้วเราก็ไปที่นู่น ถึงนู่นแล้วก็ไปที่นี่ทุย ไม่เอา ผมจะได้ นี่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ด้วยโอ้โห จะอะไรเฟี้ยวฟ้าวอะไรขนาดนี้ โอ้โห โอเค ผมได้ฆ่ามาแล้ว สอยเลย สอยสอย สอยสอยแล้วพี่น้องสอยสอย สอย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  อุ้ยสอยสอย เรือมันเร็วจังเลยวะ สอยเลย สอยเลย มันเป็น พวกอย่างนั้นแหละ ตุ้มตุ้ม โอเคผมฆ่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันจะฆ่าตูดฆ่าตูดฆ่าตูด มันทำไมช่างเกรียนอย่างนี้ โอ้ เก่งได้ใครวะ ทุยไม่เกี่ยวแล้ว เพิ่งโหลดเพิ่งโหลดครับเพิ่งโหลด ใส่มาเลยไอหมอเนี่ยไอหมอนี่แหละเกรียน โอเค ให้ใส่ name เหรอ name โอเค จะใส่ให้ จัดไป โอเคนะครับ โอเค ไอดอลไอดอลจังเด็กกับบลูดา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 โอเค ถ้ามีเสียงเรียกอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ ขออัพ นี่ เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ยายผมทำอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย แบ็คเทลเลย มาแล้ว เกรียน มาแล้ว ไหนทีมเราเนี่ย โคตรงงเลย นี่ใช่ไหม นี่ ในทีมเรา ไหนทีมเรา อ๋อ ทีมเราสีเขียว โอเค จำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ทำไมเรือ อืดจะกระตูเลยเนี่ย เรือ โอ้ย ไม่ไหว ยังไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย มึงสอยเพื่อนกูเหรอ มึงสอยเพื่อนกูเหรอ สอยเพื่อนกูเหรอ มันสอยแล้ว สอยแล้ว มันสอยแล้ว ไปเลย ไปเลย สอยแล้ว สอยเลย เราขอฆ่า อุ้ย ได้ก่อน หยุดเล็ง ไม่ชอบเลย อุ๊ย นี่ไง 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 สอยเลย สอย สอยเลยพี่น้อง ข้ามสอย สอย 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 โอเค จัดการมาสองตัวแล้ว เอ้ย อีกตัวดี ไปฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอเค ลูกพี่ลูกน้อง ช่วยสั่งสอนมันหน่อย ไม่เข้าไป ไม่เข้าไป สังหาร งั้นแหละ งั้นแหละ มา เดี๋ยว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมา ปึ้ง มาแล้ว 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 อุ้ย จีนี่ เฮ้ย เฮ้ย เหลืออีก โอ้ ไม่เหลือสักลำเลย โอ้โห เป็นไง เจ๋งแจ๋ว กระเจ๋งแจ๋ว ผมได้ที่หนึ่งครับ โอเค จะบอกอะไรให้ ผมนี่กาก โอ้ย เลเวล3แล้ว โอ้โห เราต้องควีนให้ได้ เดี๋ยวกล้อง โอเค ปืนโต อัพ อัพ โอเค battle ได้เลย ได้ยินเสียงพัดลมไหม อ่ะ <laughs> โอ้โห มีผมคนเดียวไทยค่า23อ่ะ โอ้โห ค่า65 55โอ้ผมยังอ่านไม่จบเลยลูกเพ่ เรือผมก็ช่างอืดอืดอืดมโหฬาร เดี๋ยวให้เพื่อนออกก่อน ให้เพื่อนออกก่อน ไปไปไป เดี๋ยว ผมหลุดพี่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วเลยไปแล้วเลย อ้างเงยอ้างเงย อ้างเงยอ่ะเออ ใครอยู่ใกล้ๆเนี่ย แย่งคิวเลยแย่งคิวเลยแย่งคิวเลยโอ้โหมาสาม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  ช่วยหน่อยช่วยกันช่วยกัน พี่ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันนะครับไม่ได้ช่วยกันป้องกันนะ นี่สอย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 แล้วพี่น้องข้ามสอย เอาเลยเอาเลย อุ้ยอุ้ยเจออะไรเนี่ยอะไร โก้คันเหรอ 1 1 3ใครจะกลายเป็นโกโก้คันก่อน ไปแล้ว กลายเป็นโกโก้คันเนี่ยไอเรือเนี่ยลำเนี่ย อีกไม่นานเจ้าก็จะกลายเป็นโกโก้คัน สอย สอยสอยแล้วพี่น้องข้ามสอย เฮ้ยบึ้มทำไมเป็นโกโก้คันอย่าลาดคิวผม ผมหวงผมหวง ผมบอกแล้วผมหวง ผมขี้หวงผมขี้หวงอย่านะอย่านะผมขี้หวงนะเฮ้ย มาแล้ว ปืนมาแล้ว มาเลย อีกนิดเดียวก็สอย สอยเป็นไงอะเป็นไง เป็นไงเจ๋งเจียวไหม เหรอ อู้ โอ้ผมทำไมได้ที่หนึ่งตลอดเลย เนี่ย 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 โอ้โห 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 ปวดมือเลยฮะ อะไรปืนโตเหรอ ซื้อเหรอ ก็ได้ skill บึ้มมันก็เหมือนกันนี่ งงไหมครับ มันสองอันสองสตางค์ไม่รู้ ว่าใครจะมีที่ไหนก็ไม่รู้ นี่เป็นด่านสุดท้ายที่ผมจะเล่น โอเคนะครับ โอ้ปืนแรงกับปืนไม่แรงอ๋อ ผมโคตรงงเลย ทำไมมาสองอัน ให้ซื้อทำไม ใครเป็นคนสร้างเกม ยิงมันโกโก้คัน ยิงมันโกโก้คัน แม่งตกน้ำไอ้เหี้ย นี่ เนี่ย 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 ไหน ใครจะมาซ่าอีก นั่นเหรอ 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 นี่ คันนี้ คันนี้ นี่ นี่เหรอ จะมาซ่ากับผมอ่ะ เฮ้ย อย่าเตี้ยวแตกนะ อย่าเตี้ยวแตกนะ อย่าเตี้ยวแตก อย่าเตี้ยวแตก ผมเซียนเกมนี้ ใครจะมาสู้กับผม ผมไม่กลัว จริงๆ ไม่กลัว ไม่กลัวเลย ตั้งแต่จะใครมาจิ้มโชว์ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยังไม่ตายเลยนะครับ บอกให้ จะบอกให้ อย่าไป อย่าไป เป็นไงครับ คลิป ผมก็เด็กใหม่ธรรมดาธรรมดา สำหรับใครชอบเกมนี้อย่าลืม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คือผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกผม เอ้ย ผมดิ ผมมีคนเดียวเนี่ย โอ้โห ไอ้ต่อเราดู อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน บาย